ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสักรัง เอวเมวิโตติตังเปตานังปกปติ อิจิตัง ปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปเรมสังกปาจันโทปนะโสยถามเนโช ติระโสยถาสัพพิตโยวิวัจจตุสัพพโลโกวินัสสโต มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนาสิริ ลิสนจังวุฒาใจโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุอโนสุขังพระลัง นั่งกรรมฐานมา พุทโธ พุทโธพุทโธ นั่งหนอ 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 ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอ นั่งหนอ อย่างนี้เขาเรียกกรรมฐาน กรรมฐาน แบบดั้งเดิม มานานแล้วเนี่ย ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ ไม่ต้องเดินนะ จำเอาไว้นะขวาซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ นั่งก็ นั่งหนอนั่งหนอ หายใจเข้า ยุบหนอหายใจพองหนอยุบหนอพองหนอ ยุบหนอ อย่างนี้ก็เรียกว่า กรรมฐานเบื้องต้นแบบเก่า แบบไหนก็ไม่พุทโธพุทโธพุทโธ พุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธ พุทโธพุทโธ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  หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธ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  พุทโธพุทธังกันภัยธัมมังกันภัยสังฆังกันภัย พุทโธพุทโธโธโธ โธป้องกันอันประภัยทั้งหลาย ป้องกันโกรธโกรธก็ พุทโธพุทโธพุทโธ เหมือนกับบอกว่าอย่าโกรธอย่าโกรธอย่างนั้นนะ พุทโธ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  อยากได้ของเขาก็ พุทโธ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  ไม่อยาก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  เอามาทำไมของเขา โธพุทโธพุทโธพุทโธ ไม่ทำบาป ทำอย่างนั้นบาป กินเหล้าบาปกินยาบ้าบาป ไม่เอาไม่เอาพุทโธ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  มันแยกได้ก็ดีเลย ไม่เอาสิ่งที่มัน เป็นของไม่ดีชั่วร้าย กินเหล้าก็ไม่เอาพุทโธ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  โอ้หรือเจอเหล้าแล้วเอาหมด นี่ ไม่เอาไม่เอาสิ่งที่ชั่วร้าย พุทโธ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  ซ้าย เวลาเดินก็เดินจงกรมก็ เดินจงกรมไม่ใช่เดิน ไม่ใช่เดินรอบกลมวงกลมไม่ใช่ เดินไปเดินมา เดินไปทางโน้นเดินตรงๆนี้ละเดินไป ถึงโน้น20 เมตร30 เมตรก็ว่าไป แล้วก็เดินกลับ เดินไปทางโน้นไปเดินสุดทางแล้วก็กลับ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ให้เรามีสติ มีสติเดินเข้าเดินไป ซ้ายย่างหนอ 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 ยกหนอเหยียบหนอ โอ้ เยอะแยะนะ มาทานนะเยอะแยะหมดเลย ซ้ายย่างหนอ ซ้าย ตีนซ้าย ย่างหนอ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ อย่างนี้ก็เรียกกรรมฐาน แต่ว่า กรรมฐานเนี่ยทำให้เดินได้ทน เดินได้ทน ไม่เหนื่อยง่ายเดิน เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เดินมาถึงฝั่งโน้น แล้วเดินมา พอเมื่อยเขาก็นั่ง นั่งหนอนั่งหนอ โอ้นั่งหนอนั่งหนอ ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเดินไปเดินมา อย่างเงี้ย นอนไม่หลับแล้วก็คืนนะ นอนไม่หลับก็คือก็เดิน เดินบนเรือนก็ได้ ระวังว่า มีร่องมีอะไรมันเหยียบพลาด เหยียบเข้าไปในร่องหกล้ม ขาแพลง ระวัง เดินจงกรมไม่ใช่หลับตานะ ลืมตา หลับตาได้เลยเดี๋ยวก็ไปชนโน่นชนนี่ หลับตา ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ เดิน เดินไปกลางคืนนอนไม่หลับเพราะมันเดิน ปานมองให้ดีก็แล้ว มันจะ หกล้มไปชนโน่นชนนี่หลับไม่ใช่หลับตานั้นลืมตา เดินกรรมฐาน นั่งกรรมฐานลืมตา เดินกรรมฐานก็ลืมตาเดินจงกรม คาถาเขามีสมัยก่อนมี พุทโธจังกบังเสฏฐัง ธัมโมปะปังวินาศติอโหสุขัง อารมณังภควารูปขันโทเวทนาขันโท สัญญาขันโทสังขารขันโท โสภควาอิติปิอรหังนิพพานัง มันก็มีคาถาดูสมัยก่อน เห็นไหมไม่ต้องว่าหรอก เดินไปซ้ายย่างนอกขวาย่างนอก ซ้ายย่างนอกขวาย่างนอก ให้มีสติ สติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ให้มีสติสัมปชัญญะ พุท ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ แล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธ สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายแล้วก็ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พุทโธป้องกันสัน ป้องกันภัยธัมโมก็ป้องกันภัย สังโฆกันป้องกันภัย ไม่มี ภัยภายใน คือ ตัวเราเองภัยเกิดจากตัวเราเอง เห็นโกรธเขา โกรธเขา โกรธเขาเราก็รู้อยู่ว่าร้อน อย่างนั่งนอนก็เป็นทุกข์ไม่สุขใจ เราจะดื้อด้านโกรธจะโทษใคร น่าแข็งใจจริงน่าไม่น่าชม ทำใจให้สะอาด ก็ว่าทำใจให้ไม่ สะอาดไม่ไป ไม่โกรธคนโน้นโกรธคนนี้ ไม่อยากได้ของใครไม่โลภอยากได้ของเขา ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ เอาละ อันนี้ ว่าอันนี้ต้องเยอะนะ นั่งกรรมฐานเนี่ย โอ้ย นั่งกรรมฐานด้วย เดินจงกรมด้วย นั่ง เดินได้นานทน เดินได้ทน เอาละขอให้ญาติโยมอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ เจริญกรรมฐานบ้าง ทำนั้น มันไม่มีอะไรทำก็เจริญกรรมฐานไปเดินไปเดินมา ถ้ามีอะไรทำก็ทำไป พุทธังรักษาธรรมังรักษา รอดปลอดภัยทั้งรอดปลอดภัยทั้งรอดปลอดภัย เอาแล้วเอาแค่นี้แหละ